สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่อง Mobile Channel อีกแล้วนะคะ คุณผู้ชม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโมบิลก็จะมารีวิวนะคะ ธนบัตรที่มีอยู่ในกระเป๋าที่เป็นธนบัตรสะสมนะคะ อาจจะมีหลายๆท่านนะคะที่แบบสะสมเหมือนโมบิลนะคะ แต่โมบิลเพิ่งสะสมมาแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ให้มาบ้างนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลย เริ่มจากนี่นะคะ อันนี้ธนบัตรใบละหนึ่งบาทนะคะ อันนี้โมบิลจะเคลียร์ไว้เลยนะคะ สวยงามไหมคะ อันนี้ธนบัตรเก่านะคะ ตั้งแต่หนึ่งบาทนะคะ อันนี้
หายไปแล้ว
นี่นะคะ แล้วก็มาดู อันนี้เป็นความความชอบส่วนตัวนะคะ อันนี้คือแบงค์สิบนะคะ โมบิลเคยมีเยอะมากเลยนะคะ แต่เออโมบิลก็ให้ญาติผู้ใหญ่กลับไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยเหลือสามใบนะคะ สวยไหมคะโมบิลชอบมันเป็นความชอบนะคะ อ่า ต่อไปแบงค์ยี่สิบนะคะ แต่ก่อนโมบิลมีเยอะมากค่ะ อันนี้แบงค์ยี่สิบนะคะ อันนี้ใหม่ๆอยู่เลยค่ะ แบงค์ยี่สิบนะคะ ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ใช่ก็กดแชร์ให้หมูบิวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นแบงค์ อันนี้ก็บาทนะคะ ยังไม่ได้เคลือบไว้เลยค่ะ ให้รุ่นลูกนะคะ รุ่น รุ่นบรรพรุ่น รุ่นเด็กๆนะคะ ที่เกิดไม่ทันนะคะ จะได้เห็นนะคะ แต่ก่อนโมบิลมีแบงค์พัน แบงค์ห้าร้อยโมบิลก็มีนะคะ แต่ว่ามันหายค่ะช่วงหนึ่ง เปลี่ยนกระเป๋าแล้วลืมที่เก็บนะคะ อันนี้จะเป็นแบงค์ร้อยค่ะ แบงค์ร้อยนะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะพศสองพันเก้าสิบแปดนะคะ ถึงสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน ใช่ค่ะ เรามาดูเหรียญนะคะ ต่อไป เหรียญโมบิลสะสมไว้เยอะค่ะ แต่ตอนนี้มันอยู่ในรถอีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้เหรียญบาทค่ะ จะมีเหรียญบาท อันนี้เหรียญห้าสิบสมัย อันนี้ก็ห้าสิบค่ะ ส่วนมากมันก็หายตามกาลเวลานะคะ ค่ะดูเหรียญนี้ นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หมูบิวก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมูบิว Channel นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ